สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเช็คพลังงานของเนื้อคู่ soulmate กันดีกว่านะคะ ว่าเนื้อคู่ soulmate ของคุณเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วทำอะไรนะคะ รวมถึงคู่ twin flame ด้วยนะ เปิดได้ไหนก็จะเป็นอันนั้นแหละนะ ขออนุญาตเปิดไพ่พลังงาน Angel ก่อนนะคะไพ่ Angel ช่วยแจ้งช่วยบอกหน่อยค่ะว่าพลังงานในวันนี้เนี่ยคนที่เปิดได้ในวันนี้จะเป็นพลังงานของใครกันบ้างนะคะ ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง โอเค ให้มันดูดีขึ้นนะอ่ะขอดูพลังงานสถานการณ์ แล้วก็สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในตอนนี้หน่อยค่ะไพ่ The Honeymoon นะคะ ช่วงเวลาของความสุขใกล้เข้ามาแล้ว หรือว่ามันผ่านไปแล้วก็ได้นะ เป็นความสุขเหมือนเด็กสองคนได้กลับเข้ามาอยู่ด้วยกันนะคะ ตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยเวลาเจอกันอาจจะรู้สึกดี รู้สึกเหมือนเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะได้รับความสุขนี้ หรือว่าเคยได้รับความสุขนี้มาแล้ว แล้วทำให้โหยหา แต่เด็กสองคนที่เจอกันมีความแตกต่าง เป็นเด็กที่มาจากคนละบ้านต่างถิ่นต่างแดน ต่างเชื้อชาติต่างศาสนาต่างต่างครอบครัว ต่างวรรณะ เออ ไม่อยากพูดว่าวรรณะเนาะ มันดูกดขี่เกินไป แต่ทางอินเดียเขา นี่แหละ มันมีความแตกต่างเลยทำให้ต้องแยกย้ายกันไปนะคะ คุณกับเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันไหมนะคะ อย่างเช่นเชื้อชาติศาสนานะคะ เอ่อ การเติบโตหรือพฤติกรรมการเติบโตการเรียนรู้มาจากครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย มีความแตกต่างกันหรือเปล่า แต่ดูแล้วสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดการแยกย้ายแยกจาก ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันมีความสุขมากๆเลยนะ มันเป็นเหมือนเด็กสองคนที่ได้เจอกันนะคะ สนุกสนาน รู้สึกสดใส รู้สึกเบ่งบาน รู้สึก เป็นอิสระ รู้สึกปลอดภัยนะคะ ที่อยู่ด้วยกัน เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะคะ ดูพลังงานของคุณก่อน แล้วก็ดูพลังงานของเนื้อคู่ soulmate ของคุณนะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณก่อนนะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณค่ะ อ่ะ ไหนๆมันก็ไม่เห็นไพ่ละ งั้นดูวิวไปแล้วกัน ไหนๆก็ไม่เห็นวิวแล้ว เอางี้นะ <laughs> เออ เขาเรียกว่าอะไร ไม่เห็นรูปหน้ากล้องแล้วก็เห็นวิวไปแล้วกัน เดี๋ยวแม่หมอกระต่ายปรับนะ ปรับได้ไหม ปรับแสง ปรับแสงนิดนึง สักครู่นะคะทุกคน เออ ชัดไหมล่ะ ชัดนะ ชัดชัด อ่ะ โอเค ขออนุญาตเปิดพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ เนื้อคู่ soulmate ของคุณเป็นยังไงบ้าง ตัวคุณนะคะ เป็นไพ่ The Devil นะ ไพ่ The Devil ขึ้นมาพร้อมไพ่ Seven of Pentacles คุณกำลังหมกมุ่น กำลังเติบโต กำลังทำอะไรบางอย่างที่คุณแบบอยากเรียนรู้นะคะ ใฝ่รู้อยากเรียน อยากทำให้มันเห็น อยากทำให้ชัดเจน หรือว่าอยากได้คำตอบจากอะไรบางอย่างนะคะ มีความคิด มี เอ่อ มีความคิด มี ไอเดียเกิดขึ้นมากมายนะคะ ในช่วงนี้ตัวคุณหมกมุ่น กำลังเติบโตไปสู่จุดที่เรียกว่านักเป็นนักปราชญ์ผู้ตื่นรู้ จากจุดที่หมกมุ่นน่ะ จากจุดที่เห็นผิดเป็นถูก ตอนนี้คุณมาเป็น The Hermit transform ตัวเองออกมาแล้ว ด้วยการอยู่คนเดียว ด้วยการเรียนรู้นะคะ ด้วยการที่ เอ่อ adapt ความคิดแล้วก็ไอเดียต่างๆ ตัวคุณตอนนี้เนี่ย พลังงานดี transform จาก The Devil เป็น The Hermit นะคะ ตัวเขาล่ะ เนื้อคู่ soulmate ของคุณเป็นยังไงได้บ้าง ตัวเขาก็เป็นเด็กน้อยนะคะ คิดอะไรง่ายๆนะ ทำอะไรง่ายๆนะคะ อืม เขาอาจจะกำลังคิดถึงใครบางคนที่เคยเป็นเด็กร่วมกันมา นิสัยเด็กๆคล้ายๆกัน ทำอะไรเป็นเด็ก เป็นเด็กๆ หรือเคยทำงานอดิเรก ใช้เวลาร่วมกัน นั่นหมายความว่าก็คือคนเก่าๆนั่นแหละค่ะ แสดงว่าคนคนนี้ก็รู้อยู่แล้วว่า เขามีเนื้อคู่อยู่แล้วเนาะ อืม เนื้อคู่ที่ เลือกผิดพลาด เนื้อคู่ที่ไม่ยังไม่ได้เลือกกัน อืม เพราะเหตุผลเยอะแยะมากมายเข้ามาเป็นตัวตัดสินนะคะ เลยไม่สามารถที่จะเลือกอีกฝ่ายนึงได้ ตอนนี้เนี่ยกำลังมีการเริ่มต้นในชีวิตของตัวเอง หรือกำลังวางแผนในชีวิตของอนาคตของตัวเอง เพจเยอะมากนะคะ มีเพจ เอ่อ Page of Cup Page of Pentacle การเลือกยังเห็นเส้นทางที่ไม่ชัดเจน คนคนนี้ยังสนุกกับการได้เลือกอยู่เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยตัวเขายังไม่เติบโตนะ พลังงานดูแล้วยังไม่เติบโตเท่าเท่ากันกับคุณ ตัวคุณจากไพ่ The Devil เป็นไพ่ The Hermit เนี่ย transform ได้ไวมาก คุณอาจจะตื่นรู้ได้เร็วก่อนเขานะคะ จากเด็กน้อยที่มาเจอกันในครั้งแรกนะ ตอนนี้ตัวคุณเป็น The Hermit ไปแล้ว ตัวเขาเองยังเพิ่งจะเป็น Page of Pentacle เพิ่งจะมาซ่อมแซม เอาจริงเอาจังกับเรื่องของการงานการเงินอยู่เลยอะ่ะ เออ พลังงานก็เลยโดนจับแยกใช่ไหมเนี่ย อ่ะ เพราะว่าโดนจับแยกอยู่นะคะ คราวนี้มาดูกันว่าสำรวจความรู้สึกของเนื้อคู่ soulmate ของคุณในวันนี้กันว่า ตัวเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงบ้าง ตัวเขานะคะ คิดและรู้สึกกับคุณยังไงบ้าง ตัวเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงบ้างในตอนนี้ กี่โมงแล้วเนี่ย แม่หมอกระต่ายก็ต้องไปทำงานนะทุกคน อาจจะอ่านได้ไม่นาน เพราะว่าวันนี้ก็ทำ ดูดวงส่วนตัวไปด้วย ก็เลยใช้เวลากินเวลานะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ เนื้อคู่ soulmate ของคุณในตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง The Wheel of Fortune เขารู้ตัวแหละว่าคุณคือคนที่ไม่ไม่ใช่คนที่แบบแวะมาเจอกัน ไม่ใช่คนที่ บังเอิญมาเจอ แต่เป็นคนที่มีความแตกต่างกันมากๆ แล้วก็มันทำให้เขาสงสัยว่าเขาแตกต่างกับคุณขนาดนี้ ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าเข้ากันได้ดีเหลือเกิน เขาเพิ่งจะถึง เขาเพิ่งจะเริ่มต้น journey ของการเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณ หรือว่าการเรียนรู้ความหมายของชีวิตนะ แต่ว่าสิ่งแรกที่เขาต้องไปซ่อมก่อนคือเรื่องของการเงินนะคะ หลังจากนั้นเมื่อไหร่ที่การเงินของเขาเนี่ย stable เป็นไปได้ดี ตัวเขาจะเริ่มทำอย่างอื่น เช่นเรียนรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มาเปลี่ยนชีวิตเขา เขารู้สึกแบบนั้น เขารู้สึกกับคุณยังไงอีก เขารู้สึกว่าคุณนิ่ง รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ เป็นเหมือนพี่สาวอะไรอย่างเงี้ย เออ พี่สาวที่แบบนิ่งๆ สวยๆ อืม แล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าเขามากๆ คุณมีความรับผิดชอบ คุณรักครอบครัว คุณดูแลตัวเอง จัดการตัวเอง การเงินของคุณก็ค่อนข้างดี ในขณะที่เขาเพิ่งเริ่มต้นด้วยซ้ำไปในเรื่องของการเงินนะคะ Nine of Swords เขามีความกังวลในเรื่องของความแตกต่างตรงนี้ แต่เขาก็หวังว่าตัวคุณน่ะจะเข้าใจเขา เขาเชื่อว่าคุณจะเข้าใจเขา เพราะด้วยไพ่ The Star เนี่ยเขามองว่าคุณเป็นเหมือนดวงดาว คนที่เป็นดวงดาวก็เหมือนเป็นคนที่คอยส่งสัญลักษณ์เพื่อให้เขาไปถึงเป้าหมายได้ถูกทาง เป็นคนนำทาง เป็นเหมือนดาวเหนือนะคะ คุณเป็นเหมือนดวงดาวในตอนกลางคืนที่มันไม่มีแสงไฟเลย แต่เขาสามารถที่จะมองเห็นคุณแล้วก็ให้คุณเป็นสิ่งที่นำทาง เขามองว่าคุณสวย มองว่าคุณ popular ในช่วงนี้นะคะ คุณดูดีแล้วก็ดูแลตัวเองได้ ดูรักษาเยียวยาจิตใจตัวเอง คุณเป็น starseed อ่ะ คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้แล้วทำไมคุณจะดูแลคนอื่นไม่ได้ เขามองว่าคุณเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆนะคะ เป็น Ace of Pentacles ซึ่งตัวเขากำลังสร้างตัวเอง เขาได้รับไอเดียต่างๆจากคุณมาเยอะมาก เขาเรียนรู้จากคุณ เขาได้คำตอบแล้วว่าตัวเขาควรจะทำยังไง คุณให้คำตอบสุดท้าย หรือคุณมีคำพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยต้องไปตระหนักในการเรียนรู้ที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นคนที่ดีให้ได้เหมือนกับที่คุณเป็นนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่าแล้วคุณล่ะคิดและรู้สึกกับเขายังไง คุณรู้สึก คุณคิดและรู้สึกกับเขายังไง คุณมองว่าคนคนนี้ก็สเปะสปะไปเรื่อยนะคะ อืม มามาหายหายปฏิเสธคุณด้วย คุณอาจจะรู้สึกเจ็บปวดใจที่เขาปฏิเสธคุณนะคะ เครียดกังวลคิดมากหรือว่าคิดไปถึงสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นกับคนคนนี้ในหลายๆครั้งนะคะ การที่เขาปฏิเสธคุณเป็นเพราะว่าถ้าเขาปฏิเสธคุณนะ เป็นเพราะว่าตัวเขารู้สึกว่าตัวเขายังดีไม่พอค่ะ เนื้อคู่ของคุณรู้สึกว่าเขายังเติบโตหรือว่าดีไม่พอ แล้วมันก็จริงนะ พลังงานของเขาเนี่ยยังเป็นเด็กยังเป็นเพจอะในขณะที่คุณเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักปราชญ์ไปแล้วคือ The Hermit นะคะ คุณบอกเขาได้คุณสอนเขาได้อะแต่คุณอาจจะต้องใช้เมตตาจิตกับเขานิดนึง คุณจะดุมากไม่ได้นะคะ เหมือนเด็กอะเวลาที่คุณจะสอนคุณต้องมี คุณต้องมีวิธีการสอนที่ไม่ใช่สอนแบบผู้ใหญ่ ถ้าสอนแบบผู้ใหญ่จะมีเหตุมีผลใช่ไหม แต่สอนเด็กอะมันจะต้องมีความแบบตัดความกลัวออกไปก่อน ความกลัวเป็นกำแพงในการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณมีกำแพงกับเขา คนคนนี้จะ เดินหนีไปจากไปทันที นั่นแหละคือสิ่งที่เขาปฏิเสธ เขากลัว กลัวคุณจะตี <laughs> กลัวคุณจะต่อยนะฮะ แล้วก็ อยากหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง เขามองว่าเวลาที่เริ่มคุยกันเมื่อไหร่เนี่ย ความขัดแย้งก็เริ่มมาทุกทีเลย เขาไม่อยากจะขัดแย้งกับคุณนะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะปฏิเสธความสัมพันธ์นี้ไป หรือว่าเลือกที่จะหันหลังไป หรือว่าไม่สามารถที่จะมาเลือกคุณได้ แต่จริงๆแล้วลึกๆภายในใจคนคนนี้รักคุณมากนะคะ มีความรู้สึกให้กับคุณมาก อ่อนไหวกับคุณมากๆนะคะ เป็นไพ่ อ่า Ace of Cups นะคะ อืม รักอ่อนไหวกับคุณจริงๆนะคะ รักมากๆ อืม อ่ะ ในตอนนี้ เนื้อคู่ soulmate ของคุณเนี่ยพัฒนาตัวเองไปถึงไหนล่ะคะ เนื้อคู่ soulmate ของคุณเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้ว เขาพัฒนาตัวตนของตัวเองไปถึงไหนแล้ว ยังอยู่ในช่วงของ Dark Night of the Soul นะคะ เขาจะต้องผ่านช่วงของการเรียนรู้ การตื่นรู้ การเห็นอะไรที่มันไม่ชัดเจน illusion นะคะ การฝ่าฟันอุปสรรคจากสิ่งที่มองไม่เห็น หรือว่าสิ่งที่มันคลุมเครือ หรือความคลุมเครือในจิตใจของเขานั่นแหละ หรือแม้กระทั่งความคิดถึงที่มีต่อคุณ เขากำลัง ใช่ เขากำลังถูกหลอกล่อให้เข้าไปอยู่ในจุดที่แบบ อันนั้นก็ดี อันนี้ก็ใช่ มันดูสวยงามไปหมด ตอนนี้เขาน่าจะมีตัวเลือกทางเลือกเยอะมากนะ แล้วมันทำให้เขาชะล่าใจว่า โอ้ เขามี option เดี๋ยวเขาก็มีอีก ซึ่งเขาก็อาจจะไม่รู้ว่าเนี่ยอาจจะเป็น last option ที่เขาจะสามารถเลือกได้แล้วก็ได้นะคะ คนคนนี้นะคะ เขาคิดว่าตัวเขาเนี่ยสมบูรณ์ พูนผล ดูดี มีทางเลือก มันเลยทำให้เขาอย่างที่บอกอะยังกิน ยังเล่น ยังเที่ยว ยัง ยังโยนเงินทิ้งอยู่เลยอะอืม อืม สิ่งที่เขาเป็นกับสิ่งที่เขาคิดว่าเขาเป็นเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะคะ แต่เขามองดูว่าตัวเขาเนี่ยจะต้องมีแหละ มีใครสักคนในอนาคตที่รออยู่ อืม ถามว่าเขาเป็นยังไง พัฒนาตัวเองไปถึงไหนในตอนนี้เนี่ย อืม ในบางคนน่ะ เขาไปเลือกคนอื่นไหม เลือกแต่งงานกับคนอื่นเพื่อสถานะ เพื่อความมั่นคงในชีวิตหรือเปล่านะคะ มี มีโอกาสเป็นไปได้ แล้วเขาก็อยู่บน บนกองเงินกองทองแหละ แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่เงินทองของเขาอะ เออ มีลักษณะแบบนั้น อ่ะ ดูแล้วเรื่องความล่ำซำในชีวิตเนี่ยมีนะคะ หลังจากที่แยกย้ายกับคุณมาเนี่ย เริ่มไปทำงานเก็บเงินนะคะ แล้วก็ณตอนนี้ที่เห็นเนี่ย มีความมั่นคงดี มีบ้านหลังใหม่ อยู่ที่ใหม่ๆ อยู่ที่ทำงานใหม่ มีเค้กให้กิน มี คือมันเค้กอ่ะ มัน มัน มันเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์เนาะ เขาก็เหมือนกับ อยู่ในจุดที่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ เขาเลยมองว่าเขาอยู่ในจุดที่เขาสามารถเลือกได้นะคะ ในขณะที่ตัวคุณเนี่ย ปล่อยวาง ปล่อยทิ้ง <laughs> คุณอาจจะปล่อยวางปลดปล่อยกับคนคนนี้ไปแล้วก็ได้นะ เพราะว่าดูคุณเป็นไพ่ The Hermit คุณขออยู่แบบสมถะแต่ว่า peaceful นะคะ อยู่อย่างเงียบๆ อยู่ของคุณเงียบๆนะคะ ตัวเขาจะมีการ take action ไหม หรือว่าเขาจะมีการวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งไหมกับคนคนนี้นะคะ หลังจากที่มีการแยกย้ายแยกจาก separation ไปแล้วเนี่ย เดือนกันยายนนี้นะคะ เนื้อคู่ soulmate ของคุณจะกลับมาไหม เนื้อคู่ soulmate ของคุณจะกลับมาไหม อืม ตัวเขาถ้าอยู่ในจุดที่เขามีความสุขอยู่แล้ว เป็นไปได้ค่อนข้างยากที่เขาจะกลับมาณเวลานี้นะคะ ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่กลับมาเลยนะ เหมือนเขากำลังหวงสเปซ เหมือนเขากำลังอยู่ในพื้นที่ที่เขารู้สึกว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วเขากำลังชื่นชมกับสิ่งที่เขาสำเร็จอยู่ เขาเลยยังไม่ได้มองเห็นว่า คือตอนนี้เขาหนักไปทาง material เขายังไม่ได้ตื่นรู้ในเชิงจิตวิญญาณ แต่ถามว่าเขามีเอ๊ะไหมมีแหละ จากคุณที่เคยสอนเขาหรือจากที่คุณเป็นน่ะ มันทำให้เขาได้ตื่นรู้ ถึงบอกว่าเขายังอยู่ในจุดที่คลุมเครือ ไม่ชัดเจนนะคะ ยังมองเห็นผิดเป็นถูกอยู่ นั่นหมายความว่าเขากำลังอย่างที่บอกตั้งแต่แรกเราบอกว่าเขาจะไปพัฒนาเรื่องการเงินแล้วค่อยพัฒนาในเรื่องของโซจิตวิญญาณใช่ไหม แต่ดูเหมือนเขากำลังหลงเริงกับอะไรแบบนี้ มันเป็นช่วงของการเด็กแวะข้างทางอะเห็นลูกอันนี้น่ากินก็เลยแวะนั่งกินจนอิ่มท้องอิ่มแปร่แล้วก็ลืมลืมเดินทางต่อค่ะ คนคนนี้กำลังเป็นแบบนั้น ถามว่าเขาจะกลับวนกลับเข้ามาไหมเนี่ย เขาก็ยังไม่ได้หมดความสนใจไปจากคุณนะคะ เขายังแอบมองคุณอยู่เรื่อยๆ หรือมองคุณอยู่ห่างๆ ยังสนใจคุณอยู่ห่างๆ แต่ว่าไม่ให้คุณได้รับรู้หรอก เพราะเขามองว่าคุณดูดี ดูสวย ดูมี ดูสง่า ดู ดูแบบเบ่งบานอะ ตัวเขาเองไม่สามารถนะคะ อืม เดอะฟูนะ ตัวเขายังอยากจะให้สถานการณ์นี้มันเป็นไปอย่างอิสระก่อน คนคนนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะเดินทางในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ คิดว่ามันจะมีช่วงที่เขาอ่ะจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างก่อน มันถึงทำจะ มันถึงจะสามารถทำให้เขาปลุก ปลุกให้เขาตื่นขึ้นมาได้ ตอนนี้เขายังหลงระเริงกับพวก material วัตถุนะคะ วัตถุนิยมต่างๆที่เขาได้มา กำลังสนุกสนานอยู่ เรื่องจิตวิญญาณก็เลยเหมือนกับเป็นเรื่องสุดท้ายที่เขาจะทำความรู้จักกับมันเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เพราะดูแล้วยังอีกระยะยาวนะคะ ที่เขาจะอีกระยะยาวเลยที่เขาจะทำอะไรอย่างนี้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ไม่ไม่สามารถนะคะ ไม่สามารถบอกได้ในตอนนี้นะอ่ะดูไพ่แนะนำกันสักหน่อยนะคะ ไพ่แนะนำ ไพ่แนะนำกันหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงได้บ้าง ขอดูไพ่แนะนำค่ะ ขอดูไพ่แนะนำค่ะ ขอดูไพ่แนะนำให้กับคุณคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ Take the leap of faith นะคะ ให้มีความเชื่อนะ กล้าได้กล้าเสียนะคะ กับคนคนนี้เนี่ย ในตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาของการแยกทางแยกย้ายแยกจาก ให้ถือช่วงเวลานี้ที่แยกย้ายแยกจากเนี่ย เป็น benefit ให้กับเราได้มีโอกาสได้เรียนรู้ได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง แบบที่ไม่มีใครมาจ้องมามองเรานะคะ หรือว่าเป็นช่วงของการที่คุณจะได้แบบอยู่กับตัวเองนะคะ จงมีความเชื่อนะคะ เชื่อในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ เชื่อในความรู้สึกที่มีนะคะ have faith นะคะ อืม Open yourself to other เปิดใจให้กับคนอื่นนะคะ จงเปิดใจให้กับคนอื่นนะคะ ประมาณนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาเปิดไพ่ด้วยกันค่ะ เอ่อ เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ